สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง รวย Channel สำหรับคลิปนี้ครับจะเป็นสูตรเทียบชนปักหลักสิบแรกแบบเทียบชนกันห้าสูตรนะครับในคลิปนี้ก็จะมาเจาะเลขหนึ่งไว้ชมกันสำหรับแนวทางงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนนี้เองก็จะเป็นตัวอย่างนะที่ทำได้ในงวดที่ผ่านมาครับออก สองศูนย์ นะครับ ซึ่งถ้าห้าสูตรในนี้นะครับจะเป็นสูตรปักหลักสิบแรกนะครับ ซึ่งเลขที่ใช้แต่ละสูตรนั้นใช้เลขที่ห้าตัวนะครับนำมาเทียบชนกัน ซึ่งตัวอย่างที่ได้เนาะชนสองกับห้าครับเด่นสิบแรก วันที่ผ่านมาครับเด่นสองตัวครับคือสองกับห้าเนาะออกสองศูนย์นะครับ ส่วนนี้เองก็จะเป็นตัวอย่างที่ทำได้ในงวดที่ผ่านมานะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมจะนำ ทั้งหมดห้าสูตรที่เดินดีจะเป็นปักหลักสิบแรกนะครับก็จะมาเจาะเลขเด่นให้นะครับ สูตรที่หนึ่งจะเป็นแบบห้าตัวครับทั้งห้าสูตรเลยนะครับจะมีทั้งหมดห้าสูตรแบบห้าตัวนะครับ เลขปักหลักสิบแรก ทั้งหมดจะมี อยู่สิบหลักนะครับ โดยจะนำสู่ปักหลักนะที่มีทั้งหมดห้าสูตรจะจะนำมา เทียบชนกันนะครับเรามา ดูกันว่าเลขไหนชนเด่นห้าสูตรนะครับ สำหรับสูตร A ครับคือสูตรนี้ครับแบบห้าตัวเด่นสิบแรกครับ สูตรนี้ครับคิดออกมาแล้วได้เลขเด่นปักหลักสิบแรกเด่นที่ห้าตัวครับอ่านี่จะเป็นงวดแรกครับที่สูตร เริ่มเดินนะครับจะคืองวดที่ออกสามแปดนั้นจะเป็นงวดแรกครับที่สูตรเริ่มเดิน สี่สูตรนี้ครับจะไม่พลาดเลยครับเด่นที่สิบแรงนะครับแบบห้าตัว งวดที่ผ่านมาครับยังติดมาอยู่ที่สิบแรงครับออกสองศูนย์ เลขที่มาหลักสิบ คือเลขสองเข้าที่หลักสิบนะครับ เป็นสูตรสิบแรงที่ยังเดินอยู่นะครับสำหรับสูตรนี้เด่นห้าตัว งวดใหม่งวดนี้ครับสูตรที่หนึ่ง งวดนี้ เด่นที่ เก้าศูนย์หนึ่ง สองสี่ เด่นสิบแรงงวดนี้ทำได้เก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ครับนี่คือสูตรที่หนึ่งเป็นสูตร A ครับ สูตรต่อมาครับสูตร B ครับ C สูตร B ครับงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินกินงวดเดียวหกหนึ่งนะครับ สถิติสูตรนี้ครับ เข้ามาต่อเนื่องก็มันหลุดงวดที่ออกแปดเจ็ดนะครับ งวดที่ออกแปดเจ็ด หลุดนะครับหลุดไปที่หลักหน่วยครับสูตรนี้กลับมาเข้าในงวดที่ผ่านมาครับออกสองศูนย์นะครับ เลขเด่นที่เข้าหลักสิบคือเลขสองครับ สำหรับงวดนี้ครับสูตร B นะครับเด่นสิบแรงแบบห้าตัวครับ วันนี้ทำได้เลขเด่น เด่นที่สี่ห้าหก แปดเก้าครับงวดนี้เด่นสี่ห้าหกแปดเก้านี่คือสูตร B ครับ ต่อมาครับสูตรที่สามสูตรที่สาม เป็นสูตร C ครับอันนี้จะก็จะเป็นแบบห้าตัวครับงวดแรกที่สูตรเริ่มเด่นจะเป็นงวดเดียวห้าหนึ่งนะครับ สำหรับงวดนี้ครับสูตร C งวดนี้เด่นตัวแรกที่ได้คือเลขแปด แปดบวกด้วยหนึ่ง ได้เก้า เก้าบวกด้วย สามเป็นสอง สองนับเป็นหนึ่งเป็นสาม สามบวกด้วยสามได้เป็นหก ในงวดนี้ครับเด่นแปดเก้าสองสามหกนะครับ ต่อมาครับสูตร D ก็จะเป็นแบบห้าตัวครับ สูตร D ครับงวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินกินงวดเดียวสามแปดนะครับ สถิติงวดที่ผ่านมาครับสูตร D นะสูตร D อันนี้สูตรที่สี่นะ แทนด้วย D นะครับ เด่นห้าตัวที่หลักสิบเลขที่เข้าหลักสิบคือเลขสองครับ สูตรนี้ก็จะเป็นแบบห้าตัวนะครับ คลิปนี้จะเป็นการรวมสูตร ปากหลักสิบแรกนะครับมาเทียบชนกันนะครับ ก็สูตรที่นำมาเทียบชนในคลิปนี้ จะเป็นแบบห้าตัวครับเด่นสิบแรกเนาะ รวมห้าสูตรนะครับ แต่ละสูตรจะใช้เลขเด่นห้าตัวนะครับ อันนี้คือสูตร D งวดนี้ครับงวดใหม่ครับเด่นที่เก้าศูนย์สาม ห้าหกนะครับ งวดนี้เด่นเก้าศูนย์สามห้าหก ต่อมาครับสูตร E คือสูตรที่ห้าครับ สูตร E คือสูตรที่ห้าอันนี้จะเป็นแบบห้าตัวครับเด่นสิบแรก นี่สถิติงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับงวดที่ออกสองหนึ่ง สูตรนี้เคยหลุดนะครับงวดที่ออกแปดห้าสูตรนี้หลุดไปที่หลักหน่วยครับ งวดที่ออกแปดห้าหลุดไปที่หลักหน่วยครับ ก็กลับมาเดินต่อสำหรับสูตรนี้ครับสามงวดติดเลยครับ งวดที่ผ่านมาครับออกสองศูนย์ สูตรนี้ยังเข้า มาที่หลักสิบล่างอยู่นะครับ เด่นห้าตัวที่หลักสิบสามสูตรที่ ห้า เลขเด่นนี้เข้าหลักสิบคือเลขสองนะครับ สำหรับงวดนี้ครับสู่ที่ห้าครับ งวดนี้ เด่นที่หนึ่ง สองสามแบบอุ้ยห้าแต้มเป็นแปด บวกมีหนึ่งเป็นเก้าครับเด่นหนึ่งสองสามแปดเก้าครับงวดนี้เด่นสิบแรกนะสูตรนี้ห้าตัว ทีนี้เราจะนำ ทั้งหมดห้าสูตรในนี้นะจะมาเทียบชนกันนะครับหาตัวเด่นนะครับ มาลองเทียบชนนะครับเลขเด่นทั้งหมดนี้ที่ได้คือเลขเก้าชนที่สองสูตรนะครับ สูตร C วันนี้ครับมีเลขเก้าครับชนเป็นสามสูตรเนาะสูตร D ก็มีเก้าครับสูตรที่ห้าคือสูตร E ก็มีเก้าใช้งวดนี้ครับเลขเด่นตัวเดียว สิบแรกได้แล้วนะครับนั่นคือเลขเก้าครับชนที่ห้าสูตรนะครับ เลขเด่นตัวที่สองคือศูนย์นะงวดนี้ชนที่สองสูตรครับ ศูนย์ชนสองสูตรเลขหนึ่งงวดนี้ก็ชนสองสูตรครับ เลขสองงวดนี้ครับ ชนสามสูตร นะครับเลขสี่งวดนี้หนึ่งสอง ชนสองสูตรนะครับ เลขสามงวดนี้ครับหนึ่งสองสาม สามงวดนี้ชนที่ สามสูตรนะครับ เลขสามชนสามสูตร ส่วนเลขเด่นห้างวดนี้ครับชนที่สองสูตร หก เลขหกชนกันที่สามสูตรนะครับ ส่วนเลข เลขเจ็ดไม่มีอยู่ในสูตรนะครับ เลขแปดงวดนี้ครับชนหนึ่งสอง สามแปดชนสามสูตร ก็ครบสิบตัวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะยึดไปที่เลขเด่นนะที่ชนกันมากสุดงวดนี้คือเลขเด่นเก้าชนที่ ห้าสูตรในนี้ นะครับมารวมกันทั้งหมดห้าสูตรในงวดนี้นะครับเลขเก้าเป็นเลขที่เด่นสุดนะครับเพราะว่าชน เยอะสุดนะครับชนกันหลายสูตรนะครับ ส่วนตัวรองจะเป็นเลขที่ชน สามสูตรคือมีหกมีแปดมีสองมีสามนะครับนี่คือเลขตัวรองนะครับ ฉะนั้นวันนี้ครับเลข ปากหลักสิบแรกวันนี้ก็ เน้นที่เลขเก้านะครับ เน้นที่เก้าครับเพราะว่าชนห้าสูตรนะครับ วันนี้เด่นตัวเดียวครับที่หลักสิบแรกนั่นคือเลขเก้าซึ่งเป็นเลขคี่ครับ วันนี้ครับสรุปสิบแรง เด่นตัวเดียวครับนั่นคือเลขเก้า วันนี้ เลขเก้าชนกันที่ห้าสูตรนะครับ ตัวอย่างที่ทำได้งวดที่ผ่านมาชนสอง สองตัวครับงวดที่ผ่านมาเนาะชนกันสองห้าออกสองศูนย์นะครับ ซึ่งในงวดนี้ครับ เลขปากหลักสิบแรก ที่ได้จะนำ ทั้งหมดห้าสูตรมารวมกันนะครับ ชนเก้าครับ เรามาดูกันครับงวดนี้ สำหรับสูตรเทียบชนนะสิบแรงห้าสูตร นะครับ วันนี้ชนเด่นเก้าครับเด่นตัวเดียวนะที่หลักสิบแรงนะครับ ท่านผู้ชมลองนำไปใช้ดูนะครับ ถ้าเก้ามานะที่หลักสิบงวดนี้ครับคู่เด่นแรงก็จะมีแค่คู่เก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าหนึ่ง ประมาณนี้นะถ้าเลขเก้ามาที่สิบแรกงวดนี้นะครับนี่คือคู่เด่นแรกนะครับ ก็เด่นที่หกคู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝ่ายเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบคลิปหน้าสวัสดีครับ